หมู่บ้านที่เคยสงบสุขมาเนิ่นนาน ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรที่เป็นผืนป่าปกคลุมพื้นที่ทั้งสองฝั่งแผ่นดิน ชาวบ้านหากินกันโดยการหาของป่าและล่าสัตว์เป็นอาชีพหลัก ไม่เคยมีเรื่องร้ายๆน่ากลัวอะไรเกิดขึ้นมาเนิ่นนาน จนเมื่อต้นปีที่ผ่านมา มีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าได้ช่วยเหลือพรานเฒ่าเขมรผู้หนึ่งเอาไว้ ทราบว่าเข้าป่ามาหาล่าสัตว์เมื่อหลายวันก่อน แต่กลับพลัดหลงอยู่ในป่าอยู่หลายวัน หาทางกลับเข้าหมู่บ้านของตนเองทางฝั่งเขมรไม่ได้ จนดูสภาพผอมโซเหมือนไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน ผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น จึงให้พรานเฒ่าเขมรเข้าไปพักอยู่ที่ศาลากลางหมู่บ้าน ซึ่งปกติจะเป็นสถานที่ที่เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้ข่าวคราวอะไรจากทางการ ก็จะมาเล่ากระจายข่าวให้กับชาวบ้านได้ฟังกันที่นี่ เพราะแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้าน แต่ก็ปลูกเรือนชานกันอยู่กระจัดกระจาย ห่างกันอยู่มากโข ถึงกิโลเลยก็มี เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านที่จัดแจงข้าวปลาอาหารมาดูแลพรานเฒ่าเขมร ผ่านไปหลายวันจนเห็นว่าพรานเฒ่าเขมรนั้นแข็งแรงดีแล้ว จึงได้ไหว้วานพรานที่อยู่ในหมู่บ้านที่จะเข้าไปล่าสัตว์ ช่วยพาพรานเฒ่าเขมรผู้นั้นข้ามกลับไปที่ฝั่งเขมร หลังจากนั้นคงจะหาทางกลับเข้าหมู่บ้านของตนเองได้ในที่สุด จนเมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน พรานที่พาพรานเฒ่าเขมรไปส่ง ก็ไม่ได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลย สร้างความเป็นห่วงเป็นใยให้กับลูกเมียและญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วก็มีพรานในหมู่บ้านที่เข้าไปหาล่าสัตว์ เจอร่างของพรานคนนั้นนอนตายอยู่กลางป่า ในสภาพที่มีเนื้อหนังติดอยู่กับร่างไม่มากนัก กับเศษเสื้อผ้า ปืนและก็ย่ามที่จำได้ ดูจากสภาพก็คงจะถูกเสือฆ่าตายและกัดกินเนื้อหนังเป็นอาหาร ไม่มีใครนึกถึงพรานเฒ่าเขมรว่ารอดตายหรือกลับเข้าหมู่บ้านของตนเองได้หรือไม่ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ก็เริ่มมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า ถูกฆ่าตายในสภาพเดียวกันอีก สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่หาของป่าเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่เคยมีเสือเข้ามาอาละวาดในป่าแถบนั้นมาเนิ่นนาน แม้แต่พรานที่เข้าไปหานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า ก็ไม่เคยพบเจอกับเสือมาก่อน หลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมาถึง2 ครั้งทำให้ชาวบ้านต่างก็พากันหยุดเข้าไปหาของป่า คงจะมีแต่พรานเท่านั้นที่ยังคงพากันเข้าป่าหาล่าสัตว์อยู่ แต่ทุกครั้งจะเข้าป่าไปด้วยกัน2หรือไม่ก็3คน เพื่อความปลอดภัย และตามหาร่องรอยเท้าของเสือนั่นไปด้วย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอยเท้าของมันแต่อย่างใด เป็นที่แปลกใจว่า2 ครั้งที่เกิดเหตุ ก็หาร่องรอยเท้าของมันไม่พบเจอว่าไปทิศทางไหนแน่ เท่าที่เห็นก็มีแต่รอยเท้าของคน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยเท้าของเหยื่อ หรือไม่ก็รอยเท้าของชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่ากันแน่ จนท้ายที่สุดแล้วก็ได้รู้แน่ชัดว่ามันเกิดจากอะไร เมื่อพราน2 คนเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ด้วยกัน เจอเข้ากับพรานเฒ่าเขมรที่พรานคนที่ถูกฆ่าตายคนแรกนั้นไปส่งไม่รู้ว่าพรานเฒ่าเขมรผู้นั้นทำไมถึงได้ย้อนกลับมาในป่าอีกไม่รู้หรืออย่างไรว่ามีเสือออกมาอาละวาดฆ่าคนตายไปแล้วพรานสองคนที่อยู่บนนั่งห้างจึงได้ร้องตะโกนเรียกพรานเฒ่าเขมรให้รีบออกไปจากป่าเสียก่อนที่เสือจะมาพบเจอซะก่อนพรานเฒ่าเขมรที่ท่าทางไม่ต่างอะไรกับพรานทั่วไปผิดกันแต่เพียงแค่อาวุธที่ใช้ที่ยังคงใช้หน้าไม้เก่าๆไม่รู้ว่ายิงได้หรือไม่ทำท่าทางเงอะเงอะเงินเงินไม่รู้ว่าจะไปทิศไหนทางไหนแน่สุดท้ายแล้วพรานสองคนจึงได้รีบบอกให้ปีนขึ้นมาอยู่บนนั่งห้างซะก่อนพรานเฒ่าเขมรเมื่อได้ยินก็รีบตรงดิ่งมาใต้ต้นไม้ที่พรานสองคนนั่งห้างอยู่ แม้ว่าจะเห็นว่าแก่เฒ่ามากแล้วก็ตามแต่กลับปีนป่ายต้นไม้ขึ้นมาได้อย่างคล่องแคล่วเมื่อขึ้นมาถึงด้านบนนั่งห้างไม่ทันได้พูดได้จาอะไรกันธาตุแท้ของพรานเฒ่าเขมรก็เริ่มปรากฏตัวดวงตาที่ตอนแรกนั้นดูเหมือนคนปกติทั่วๆไปจู่ๆมันก็ได้กลายเป็นสีเหลืองอำพันพร้อมกับเขี้ยวยาวขาวงงงอกออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างหนึ่งในพรานที่อยู่บนนั่งห้างตกเป็นเหยื่อคมเขี้ยวของพรานเฒ่าเขมรไปในทันทีอีกคนตกใจกระโจนหนีลงไปด้านล่างได้ทันโชคดีที่แข้งขาไม่หักแถมมีปืนกับย่ามติดตัวมาด้วยจึงได้คว้าปืนยิงสวนขึ้นไปบนนั่งห้างกระสุนพุ่งเข้าที่ร่างของพรานเฒ่าเขมรอย่างจังแต่กลับไม่สามารถทำอะไรพรานเฒ่าเขมรนั่นได้แถมร่างของมันก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรตัวใหญ่แต่ว่าผายผอมแทบจะเหลือแต่โครงกระดูกพรานที่รอดตายตั้งสติได้ก็รีบโกยอ้าวออกไปจากที่นั่นทันทีเหมือนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะนั่นมันคือเสือสมิงชัดๆข่าวเสือสมิงกินคนเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านไม่มีแม้แต่พรานหรือชาวบ้านที่กล้าไปเอาร่างของพรานที่ตกเป็นเหยื่อออกมาจนผ่านไปเป็นเดือนก็ไม่มีพรานหรือชาวบ้านกล้าเข้าไปหากินในป่าอีกทำให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเริ่มลำบากยากเข็ญมากยิ่งขึ้นเพราะชาวบ้านหากินกันโดยการหาของป่าและล่าสัตว์เป็นหลักนั่นเองจนเมื่อวันหนึ่งได้มีแม่ชีปะขาวผู้หนึ่งเข้าไปปรากฏบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านก็ได้ชาวบ้านที่ไม่ได้พบเจอกับพระสงฆ์หรือทำบุญกันมาเนิ่นนานนำเอาข้าวปลาอาหารมาถวายให้และก็ได้เล่าความเป็นมาของความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ได้ประสบพบเจอกันมาให้กับแม่ชีปะขาวได้ฟังจนหมดสิ้นแต่ไม่ได้มุ่งหวังว่าแม่ชีปะขาวท่านจะช่วยเหลืออะไรได้เมื่อแม่ชีปะขาวท่านได้รับฟังแล้วก็นิ่งๆเฉยๆไม่ได้ว่ากระไรแม่ชีปะขาวท่านปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในหมู่บ้านและสั่งสอนชาวบ้านได้3 วันก็เก็บอัฐสัมภาระธุดงค์หายไปตอนไหนไม่มีใครรู้ชาวบ้านก็คิดว่าท่านคงได้ยินเรื่องเสือสมิงแล้วคงเกิดอาการกลัวจนหนีไปหาที่บำเพ็ญเพียรแห่งใหม่แล้วกระมังก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอีกคงใช้ชีวิตกันปกติเรื่อยมาหาขุดเผือกขุดมันกินตามชายป่าพอได้ประทังชีวิตส่วนแม่ชีปลาขาวท่านเดินดิ่งเข้าป่าไปในเขตป่าลึกติดชายแดนเขมร ตามที่ได้ยินมาจากชาวบ้านว่ามีพรานเฒ่าเขมรเสือสมิงหากินอยู่ เมื่อเข้าไปถึงกลางป่าก็ปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่สนใจสิ่งรอบข้างโดยที่มีพรานเฒ่าเขมรซึ่งอดอยากหิวโซมาร่วมเดือนไม่มีเรี่ยวแรงที่จะสามารถล่าสัตว์มากินเป็นอาหารได้แล้วเดินลับๆล่อๆวนไปวนมาโดยความไม่แน่ใจเพราะในชีวิตไม่เคยพบเจอกับพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่านักบวชเลยทั้งชีวิตหมกมุ่นอยู่แต่กับอวิชชาและสร้างความเดือดร้อนจนถูกคนเขมรซึ่งมีวิชาอาคมด้วยกันตามล่าจนต้องหนีมาอยู่ในป่ากลายเป็นเสือสมิงแรกๆก็สามารถล่าสัตว์มากินเป็นอาหารได้แต่เมื่อแก่เฒ่าจนหมดเรี่ยวแรงก็ยิ่งอดอยากเลยต้องหาฆ่าคนมากินเป็นอาหารแทนมันกินชาวบ้านเขมรพวกเดียวกันมาหลายคนจนถูกตามล่าอย่างหนักหนีข้ามมายังฝั่งไทยและครั้งนี้มันก็กะว่าจะล่าและจับกินแม่ชีปะขาวไปเป็นอาหารของมันให้ได้ก่อนที่แม่ชีปะขาวจะปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาท่านได้หว่านอาคมเอาไว้รอบๆกลดเรียบร้อยแล้วเมื่อเฒ่าเขมรเสือสมิงแน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติก็เดินดิ่งเข้ามาที่กลดของแม่ชีปะขาวโดยไม่หวั่นเกรงอะไรมันเข้าใจว่าคงจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาที่ใส่ชุดสีขาวแต่ทำไมถึงได้เข้ามานั่งสงบนิ่งอยู่ในป่านั่นมันไม่เข้าใจแน่เสียงฝีเท้าย่ำใบไม้ดังกลอกแกลกกลอกแกลกใกล้เข้ามาแม่ชีปะขาวท่านก็ยังคงนั่งนิ่งภาวนาเงียบจนเฒ่าเขมรเดินเข้ามาใกล้ถึงบริเวณที่แม่ชีท่านได้หว่านอาคมเอาไว้มันก็ถึงกับกระโจนพรวดถอยหลังกรูดเอามือลูบไล้ตามลำตัวและแขนขาเหมือนปวดแสบปวดร้อนคราวนี้มันคงรู้แล้วว่าแม่ชีปะขาวผู้นี้ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาอย่างที่มันเข้าใจ ด้วยความที่เฒ่าเขมรเองก็มีวิชาอาคมอยู่ไม่น้อยไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถกลายเป็นเสือสมิงไปได้ เฒ่าเขมรบริกรรมคาถาอาคมของตนเองที่ว่าเข้มขลังเป่าพรวดพรวดเข้าไปหาแม่ชีปะขาวที่นั่งนิ่งอยู่ในกลดหมายจะล้างอาคมที่แผดเผาร้อนดังเปลวไฟและเข้าไปลากเอาร่างแม่ชีปะขาวไปกินให้ได้เมื่อเฒ่าเขมรล้างอาคมของแม่ชีปะขาวไปจนหมดสิ้นแล้วตามที่มันคิดมันก็ไม่รอช้าก้มลงคลานสี่เท้าพุ่งกระโจนเข้าไปถึงกลดขาบเอาร่างของแม่ชีพุ่งกระโจนออกไปจากบริเวณนั้นทว่าออกไปได้ไม่ไกลมันก็ต้องผงะคายสิ่งที่มันคาบออกไปเมื่อครู่ทิ้งเพราะว่าสิ่งที่มันคาบออกไปนั่นไม่ใช่ร่างของแม่ชีปะขาวแต่อย่างใดหากแต่ว่ามันเป็นท่อนงิ้วซึ่งมีหนามแหลมคมอยู่รอบด้านและหนามงิ้วก็อาบไปด้วยอาคมได้ทิ่มแทงเข้าไปที่ปากของมันหลายแผลสร้างความเจ็บปวดให้กับเสือสมิงเฒ่าไม่น้อยมันหันขวับกลับมาหาแม่ชีปะขาวอีกครั้งด้วยดวงตาแดงฉานแยกเขี้ยวร้องคำรามลั่นด้วยความโมโห ก่อนจะพุ่งกระโจนกลับเข้ามาขย่ำแม่ชีปะขาวจนร่างแหลกเหลวทั้งกลดทั้งอัฐสัมภาระกระจัดกระจายไปทั่วเมื่อมันแน่ใจแล้วว่าแม่ชีปะขาวสิ้นใจมันก็ได้ลากเอาร่างที่ถูกคมเขี้ยวของมันจนเป็นแผลเวอะหวะเลือดแดงฉานออกไปจากที่นั่นเฒ่าเขมรเสือสมิงคิดว่าอาคมของตนเองนั้นเข้มขลังแล้วแต่มันกลับเทียบไม่ได้เลยกับตบะบารมีของแม่ชีปะขาวนางนี้เพราะสิ่งที่มันคิดว่าเป็นร่างของแม่ชีที่แหลกเหลวกลับกลายเป็นท่อนต้นงิ้วที่มีหนามแหลมคมอยู่รอบด้านหนาแน่นมากยิ่งขึ้นกว่าเก่าและเลือดแดงฉานที่มันคิดว่าเป็นเลือดของแม่ชีปะขาวนั้นกลับกลายเป็นเลือดของมันเองที่ไหลพรากออกมาจากปากด้วยพิษอันแหลมคมของหนามงิ้วยิ่งสร้างความเจ็บปวดแสนสาหัสให้กับเสือสมิงเฒ่าเขมรเป็นอย่างมากราวกับว่าถูกไฟอาคมเผาไหม้ปากก็ไม่ปานเลือดยิ่งไหลปากของมันก็ยิ่งบวมเจอหน้าเวทนาแม้จะอ้าปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดก็ยังทำไม่ได้ทุรนทุรายกระเสือกกระสนกระฟัดกระเฟียดอยู่เพียงครู่เดียวก่อนที่จะหันมามองแม่ชีปะขาว ที่นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในกลดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็หันหัววิ่งกระโจนหนีไปสุดชีวิตด้วยความหวาดกลัวเสือสมิงเฒ่าเขมรไม่ได้วิ่งกลับเข้าไปในป่าเขตเขมรเพราะหากว่ามันย้อนกลับไปก็คงจะตายเปล่าเพราะถูกตามล่าอย่างหนักมันวิ่งกระโจนหนีเข้ามาทางฝั่งไทยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มันเคยถูกชาวบ้านช่วยเหลือมาก่อนเมื่อวิ่งกระโจนหนีมาสุดชีวิตจนถึงชายป่าใกล้กับหมู่บ้านมันก็หมดเรี่ยวแรงแอบซุ่มอยู่นอกหมู่บ้านไม่กล้าที่จะเข้าไปเพราะบัดนี้ชาวบ้านได้รู้แล้วว่าเฒ่าเขมรผู้นี้เป็นเสือสมิงขณะนั้นสายตาของมันก็มองเห็นชาวบ้านขุดเผือกขุดมันอยู่ที่ชายป่ามันหมายจะฆ่าและจับกินเป็นอาหารแต่ปากของมันนั้นบวมชึงแม้จะอ้าปากหรือกินอะไรเข้าไปก็ยากลำบากและยิ่งบวมมากขึ้นจนลืมตาอ้าปากไม่ได้ ร่างที่เป็นเสือสมิงกลับคืนมาเป็นร่างของเฒ่าเขมรอีกครั้ง ใบหน้าเฒ่าเขมรบวมปูดจนจำสภาพเดิมไม่ได้ร้องลำพึนลำพันคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่ชายป่านั่นเองสุดท้ายก็หมดเรี่ยวแรงที่จะขยับตัวไปไหนได้และช่วงค่ำของวันนั้นสุดท้ายมันก็ขาดใจตายอยู่ที่ตรงป่าบริเวณนั้นเองจนวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่พากันเข้าไปขุดเผือกขุดมันอยู่ที่ชายป่าก็ไปพบเจอกับร่างของเฒ่าเขมรนอนตายอยู่อย่างน่าสมเพชแม้ใบหน้าจะจำไม่ได้แต่เสื้อผ้าการแต่งตัวนั้นจำได้จนติดตาที่บ่งบอกว่าเป็นเฒ่าเขมรเสือสมิงก็เพราะว่าผิวกายนั้นยังลายพร้อยไปด้วยลายพาดกรไม่ต่างอะไรกับเสือทั้งผู้ใหญ่และชาวบ้านต่างก็พากันมามุงดูร่างไร้วิญญาณของเฒ่าเขมรด้วยความสะใจ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันถูกใครฆ่าตาย ครบ10 วันที่แม่ชีปะขาวท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าลึก จึงได้ธุดงค์ออกจากป่ามาปักกลดพักที่หมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านจึงเล่าเรื่องการตายของเฒ่าเขมรให้ฟัง แม่ชีปะขาวท่านก็ฟังอย่างสงบ แต่ไม่มีความเห็นอะไร และท่านก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นฝีมือของท่านเองแต่อย่างใด วันรุ่งขึ้นหลังจากที่กินอาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายให้แล้วจนเสร็จสิ้น ท่านก็ลาชาวบ้านและออกจากหมู่บ้านธุดงค์ต่อไปมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่มีใครรู้ว่าท่านไปที่ไหนและมาจากที่ใด ท่านไม่ได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย และชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา ไม่มีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านนั้นอีก กลายเป็นหมู่บ้านที่ถือศีลภาวนาตามหลักธรรมคำสอนที่แม่ชีปะขาวท่านได้สอนเอาไว้สืบต่อมา เสียงล่ำลือของหมู่บ้านลึกลับที่อยู่กลางดงป่าพงไพรที่พรานส่วนใหญ่เรียกกันติดปากว่าหมู่บ้านแม่ไม้แต่ก็มีพรานน้อยคนนักที่จะดั้นด้นเข้าไปพบเจอกับหมู่บ้านแห่งนั้นได้โดยความที่ผืนป่ามีความลึกลับซับซ้อนพร้อมกับอาถรรพ์ที่น่ากลัวที่มาคู่กับชื่อของหมู่บ้านแม่ไม้ด้วยเสียงล่ำลือที่ว่ากันว่าคนที่เข้าไปพบเจอกับหมู่บ้านแม่ไม้นั้นจะมีโอกาสน้อยมากนักที่จะรอดกลับมาก็ด้วยว่ามีสัตว์ร้ายอาศัยหากินอยู่ในป่าบริเวณนั้นด้วยซึ่งก็คือเสือลายพาดกรนั่นเองเสียงล่ำลือที่เล่าขานต่อๆกันมาที่ต้องกลายไปเป็นหมู่บ้านแม่ไม้ก็เพราะว่าผู้ชายในหมู่บ้านนั้นถูกเสือฆ่าตายไปจนหมดนอกจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ความเป็นไปเป็นมามากนักคนที่รอดตายกลับมาก็บอกเล่าเพียงแค่ได้เข้าไปพบเจอกับหมู่บ้านแห่งนั้นรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวและการใช้ชีวิตก็เหมือนคนทั่วๆไปแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครได้เข้าไปในหมู่บ้านเพราะถูกเสือไล่หนีกลับมาซะก่อนพรานส่วนใหญ่ที่เอาชีวิตไปทิ้งก็ล้วนแต่เป็นพรานที่มีวิชาอาคมความชำนาญในการล่าสัตว์ไม่แพ้กันทั้งนั้นแต่กลับเอาชีวิตไม่รอดก็เลยเข้าใจกันว่าเสือนั่นมันคงไม่ใช่เสือธรรมดาเป็นแน่หากแต่ว่ามันต้องเป็นเสือที่เกิดจากวิชาอาคมหรือไม่ก็เสือสมิงและต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกันกับหมู่บ้านแห่งนั้นเป็นแน่แท้ไม่เช่นนั้นมันก็คงต้องเข้าไปลากเอาชาวบ้านไปกินจนหมดคงจะไม่เหลือเอาไว้แต่ผู้หญิงพรานหลายคนก็มีความคิดแบบนั้นแต่ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเสี่ยงเข้าไปพิสูจน์ความจริงคงมีแต่พรานที่ชื่นชอบความท้าทายและดื้อรั้นเท่านั้นพรานหนุ่มสองคนที่หากินโดยการล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าแห่งนั้นเคยได้ยินได้ฟังกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเมื่อเติบใหญ่จนเป็นพรานที่มีวิชาอาคมและฝีมือแก่กล้าก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงได้ไปเหยียบผืนแผ่นดินของหมู่บ้านนั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้ไปรู้ไปเห็นด้วยตาของตนเอง ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่จริงหรือไม่ส่วนเรื่องเสือหรือว่าเสือสมิงที่ว่าได้ยินมานั้นทั้งสองคนเคยเข้าป่านั่งห้างกับพ่อของตนเองและล่าเสือมาแล้วหลายครั้งคิดว่าตนเองนั้นสั่งสมประสบการณ์มามากมายจนถึงเวลาแล้วที่จะต้องเข้าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอย่างที่เคยคิดกันเอาไว้ทิดเฉิดกับทิดเลืองสองเพื่อนซีคู่หูพลานหนุ่มที่เก่งกล้าชำนาญมากกว่าพลานรุ่นเดียวกันก็ได้นัดแนะวันเวลาที่จะเดินทางเข้าไปตามหาหมู่บ้านแม่ไม้นั้น10 กว่าวันผ่านไปหลังจากที่ได้นัดแนะพูดคุยปรึกษากันมาพอสมควรทั้งสองก็สะพายย่ามสัมภาระและแบกปืนหายเข้าป่าไปตั้งแต่เช้าตรู่ตรงดิ่งเข้าไปยังผืนป่าลึกตามคำบอกเล่าของพลานรุ่นพ่อรุ่นน้าสาวเท้ากันอย่างรีบเร่งด้วยความใจร้อนของพลานหนุ่มทั้งสองจนแทบไม่ได้หาเวลาพักระหว่างทางเมื่อกินข้าวห่อที่ตระเตรียมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบเดินทางต่อจนมืดค่ำก็หาที่มัดห้างขึ้นพักอยู่บนต้นไม้เช้าวันต่อมาทิดเฉิดกับทิดเปลืองก็พากันเดินทางต่อไปเป็นแบบนั้นอยู่ถึง3 วันโดยที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะพบเจอกับหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนั้นระหว่างทางก็ได้พบเจอกับสัตว์ร้ายและสัตว์ป่านานาชนิดทั้งสองก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงแล้วเอาตัวรอดได้โดยเฉพาะกับเสือลายพาดกรก็ประจันหน้ากันมาหลายครั้งและมันก็ถูกทิดเฉิดกับทิดเลืองไล่ยิงกระเจิงหนีแทบเอาชีวิตไม่รอดยิ่งทำให้ทั้งสองยิ่งมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นไม่ได้เกรงกลัวว่าจะไปพบเจอกับเสือสมิงหรือว่าเสืออาคมใดๆทั้งสิ้น ด้วยวิชาอาคมของทิดแก้วและทิดเลืองนั้นต่างก็ได้รับการสืบทอดมาจากพ่อของตนเองทั้งคู่ซึ่งเป็นพรานที่เหลืองวิชามากที่สุดในหมู่บ้านล่วงเข้าวันที่สี่ที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่าเข้าป่ามาลึกมากแค่ไหนแล้วระหว่างที่พักอยู่บนนั่งห้างของค่ำคืนนั้นช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วมากับสายลมซึ่งจากน้ำเสียงที่ฟังนั้นเข้าใจว่ามีผู้หญิงมากกว่า 3-4 คนทั้งสองเข้าใจเองว่านี่คงจะใกล้หมู่บ้านแม่ไม้เข้าไปเต็มทีแล้วเสียงร้องที่ลอยมากับสายลมนั่นคงจะร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปผ่านมาอยู่แบบนั้นมาเนิ่นนานหลายปีแต่ก็ไม่สามารถที่จะพากันหนีออกจากหมู่บ้านได้ก็คงจะพากันหวาดกลัวเสือสมิงหรือไม่ก็เสืออาคมที่ได้ยินมาทั้งทิดเฉิดและทิดเลืองได้ยินมาว่ามันหากินอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนี้นี่เองหลังสิ้นเสียงของผู้หญิงไปราวๆสักชั่วโมงกว่าๆทั้งสองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังกอกแกกกอกแกก อยู่ไม่ไกลจากต้นไม้ที่นั่งห่างกันมากนักคิดว่าหากเป็นสัตว์ป่าก็จะยิงเพื่อเอาเนื้อหนังของมันไว้เป็นเสบียงอาหารสายตาจับจ้องมองที่มาของเสียงฝีเท้านั่นเมื่อเห็นชัดเจนมือที่ถือปืนจ้องรอเตรียมจะยิงอยู่นั่นก็ต้องชะงักเพราะจู่ๆสายตาของทั้งคู่ก็มองเห็นร่างของผู้หญิงนางหนึ่งเดินผ่านใต้ต้นไม้ที่ทั้งสองนั่งห้างอยู่โดยที่ทั้งคู่นั้นยังคงนั่งนิ่งเงียบไม่ปริปากพูดเพราะยังรู้สึกแปลกใจ ว่าผู้หญิงนางนี้ไม่กลัวเสือหรือไง ไหนว่ามีเสือสมิงหรือไม่ก็เสืออาคมหากินอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้าน จนเมื่อหญิงสาวนางนั้นเดินเลยไปไกล ทั้งสองถึงได้เริ่มพูดคุยกัน แต่ก็ไม่ได้คลายความสงสัยอะไรได้เลย จึงทำได้เพียงแค่รอให้สว่างเท่านั้น ถึงจะสามารถเข้าไปพิสูจน์อะไรต่อมีอะไรในหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนั้นได้ ดีไม่ดีอาจจะได้เมียกลับบ้านไปคนละคู่ก็อาจจะเป็นได้ ทั้งสองผลัดเปลี่ยนกันงีบหลับเอาแรง เพราะเดินทางมา4 วันเต็มๆแทบไม่ได้พัก แต่ก็ยังไม่ลืมเรื่องของเสือสมิง เพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ระหว่างอยู่ที่นี่ ยิ่งเมื่อรู้ว่าอยู่ใกล้หมู่บ้านแม่ไม้มากแค่ไหน ก็ยิ่งมีอันตรายเพิ่มมากขึ้น จากที่ได้ยินมา ปล่อยให้ทิดเปลืองเงียบหลับเอาแรงล่วงหน้าไปก่อน ส่วนทิดเชิดก็บริกรรมคาถาอาคม ปัดเป่ารังควานอันตรายไปรอบๆนั่งห้าง และต้นไม้ที่ตนมัดห้างอยู่นั้น ในใจก็คิดว่าทำไมหญิงสาวที่เดินผ่านไปนั่น กลับไม่ได้รับอันตรายจากเสือเลย แต่ก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้น ช่วงตี 3ทั้งคู่ก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันงีบหลับไปจนสว่าง ฟ้าสางพอที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้ ก็มองลอดผ่านยอดไม้ออกไป ก็เหมือนว่าจะมีหมู่บ้านอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก ทั้งสองรู้สึกดีใจมากที่ได้มาถึงตามที่หมายที่ต้องการแล้ว แล้วก็รู้ดีว่าอาจจะเจอกับเสือสมิงเข้าเมื่อใดก็ได้ ก่อนลงจากนั่งห้าง ทั้งคู่ก็ได้บริกรรมคาถาอาคมป้องกันภัยอันตรายให้กับตัวเองจนแน่ใจแล้ว จึงรีบพากันปีนลงจากนั่งห้าง เดินดิ่งตรงไปยังหมู่บ้านแม่ไม้ในตำนานที่เคยได้ยินและใฝ่ฝันอยากจะมาเหยียบผืนแผ่นดินนี้สักครั้ง เมื่อเดินเข้าไปถึงในหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่เพียงแค่ 4-5 หลังคาเรือน เข้าใจว่าหญิงม่ายที่รอดตายหลายชั่วคนคงจะล้มหายตายจากกันไปมากแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีหลงเหลืออยู่สักกี่คนให้ได้เห็น แต่เมื่อทิดเชิดและทิดเลืองเข้าไป ก็เห็นมีหญิงสาวอยู่5 คน กลับไม่เห็นว่าจะมีหญิงเฒ่าชราแม้แต่คนเดียว แถมหญิงสาวเหล่านั้นยังทำท่าทางหวาดกลัวกับคนแปลกหน้าที่เข้าไปเยือน พากันหลบซ่อนตัวเข้าไปในกระท่อมของตนเองกันหมด เมื่อมาถึงตอนนี้ทั้งทิดเชิดและทิดเลืองไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว กะว่าจะหาโอกาสสานสัมพันธ์กับหญิงสาวสักคนหนึ่ง เผื่อฟุกอาจจะได้เมียกลับไปคนละคู่ก็เป็นได้อย่างที่คิดไว้ ทั้งสองช่วยกันตะโกนร้องเรียกหญิงสาวที่หลบเข้าไปอยู่ในกระท่อมของตนเอง แต่ก็ไม่มีหญิงสาวนางใดกล้าโผล่ออกมาแม้แต่คนเดียว ได้แต่แอบแอบจ้องจ้องลับๆล่อๆอยู่แบบนั้น เดาไม่ถูกว่าหญิงสาวเหล่านั้นคิดอะไรอยู่ ทิดเชิดกับทิดเลือง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป สุดท้ายจึงตัดสินใจเดินย้อนกลับมาที่ป่านอกหมู่บ้าน เพื่อจะหาล่าสัตว์มากินเป็นอาหาร ทั้งสองเจอเข้ากับหมูป่าตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่มากนัก ไม่รู้ว่าชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้หรือว่าเป็นหมูป่าจริงๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะยิงหมูป่าเอามาเป็นอาหาร เพราะคิดว่าหากฆ่าเสือสมิงหรือไม่ก็เสืออาคมที่ได้ยินมาได้แล้ว ก็คงจะช่วยให้หญิงสาวเหล่านั้นออกไปจากป่าได้นั่นเอง เมื่อกระสุนปืนระเบิดเสียงดังสนั่นหมูป่าชะตาขาดก็ล้มฟุบขาดใจตายจมกองเลือดทั้งสองรีบจัดแจงชำแหละซากหมูป่าแล้วก็ก่อไฟนั่งย่างกินอยู่บริเวณนั้นเองเพราะไม่ไกลจากหมู่บ้านคอยระวังเสือไปด้วยเพราะมันอาจจะได้กินข้าวเลือดเมื่ออิ่มแล้วสมองก็จะแล่นเดี๋ยวค่อยคิดอะไรได้ออกทีหลังเองระหว่างที่กำลังนั่งกินกันอย่างอร็ดอร่อยหญิงสาวทั้ง5คนที่อยู่ในหมู่บ้านก็พากันเดินออกมาตรงดิ่งเข้ามาหาทิดเลืองกับทิดเชิดที่กำลังนั่งกินเนื้อหมูป่าย่างอยู่อย่างอร็ดอร่อยด้วยความหิวกลิ่นคลาวเลือดมันช่างยั่วยวนคลักคลุ้งไปทั่วผืนป่าโดยที่ทั้งสองยังไม่ทันได้สังเกตว่าหญิงสาวทั้งห้ากำลังตรงดิ่งเข้ามาเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าทั้งทิดเชิดและทิดเลืองก็หันขวับไปมองแทนที่จะทำให้ทั้งสองคนนั้นดีใจแต่กลับทำให้ตกใจสุดขีดเพราะสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าแทบไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะมาพบเจอกับเรื่องแบบนั้นหญิงสาวหน้าตาสะสวยทั้งห้าคนบัดนี้กำลังก้มลงคานสี่เท้าดวงตาได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพันจ้องเขม็งไปยังซากหมูป่าที่เหลืออยู่และพลานหนุ่มทั้งสองพร้อมกับแยกเขี้ยวขาวงงพุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีร่างของหญิงสาวทั้งห้าได้กลับกลายไปเป็นเสือลายผาดกรไปแล้วทิดเฉิดนั้นมือไวคว้าปืนเอาไว้แล้วก็ยิงสวนออกไปจนร่างของเสือสมิงสาวหนึ่งร่างนั้นกระเด็นออกไปไกลแม้ว่ากระสุนจะได้ลงอาคมเอาไว้แต่กลับไม่ได้ลิ้มรสเนื้อหนังของเสือสมิงสาวนั่นแต่อย่างใดส่วนทิดเชิดนั้นเสียท่าถูกเสือสมิงอีก4ตัวลุมถึงแม้วิชาอาคมที่มีอยู่เนื้อหนังจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากคมเขี้ยวแต่ก็ฟกช้ำดำเขียวไปทั้งล่างทิดเชิดตั้งหลักได้ก็คว้าปืนของตัวเองวิ่งหนีสุดชีวิตพร้อมกับหันหลังยิงสกัดนางเสือสมิงสาวที่ไล่ตามไปด้วยปล่อยให้ทิดเลืองเผชิญชะตากรรมอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นหรือตายเสือสมิงสาวทั้งห้าเมื่อเห็นว่าเหยื่อพอให้กินแล้วก็ไม่ได้ไล่ตามทิดเชิดไปแต่อย่างใดทิดเลืองบาดเจ็บฟกช้ำดำเขียวไปทั้งล่างถูกลุมถึงกัดกระชากขย่ำจนกระดูกกระเดี่ยวแหลกเหลวสุดท้ายแล้วแม้ว่าจะหนังเหนียวแต่ก็ไม่สามารถทนพิษความเจ็บปวดไปได้เลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูกขาดใจตายขาคมเขี้ยวของนางเสือสมิงทั้งห้าเมื่อสิ้นลมหายใจอาคมก็สิ้นไปด้วยเนื้อหนังที่เหนียวก็ไม่เหนียวอีกต่อไปกลายเป็นอาหารอันโอชะให้กับเสือสมิงสาวทั้งห้าจนเหลือแต่โครงกระดูกไม่ต่างอะไรกันกับพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าที่เคยเอาชีวิตมาทิ้งที่แท้แล้วเสือสมิงหรือเสืออาคมที่ได้ยินมาก็คือหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแม่ไม้นั่นเองทิดเชิดได้มีโอกาสรอดชีวิตกลับมาเล่าให้กับคนอื่นๆได้ฟังแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากอาคมอะไรแน่หญิงสาวเหล่านั้นถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงและผู้ชายที่อยู่ในหมู่บ้านที่หายไปจนหมดก็น่าจะถูกเสือสมิงสาวเหล่านี้กินไปจนหมดนั่นเองไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาความสวยความสาวที่เห็นทั้งห้าคนนั้นจะมีอายุอานามปาเข้าไปกี่สิบปีแล้วหรือไม่ก็อาจจะล้มหายตายจากจนกำเนิดรุ่นใหม่ๆต่อๆมา เรื่องนี้ก็ไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันหรือว่าพิสูจน์ได้ ผลจากการที่ได้ยินได้ฟังมาแล้ว ก็ไม่มีใครที่จะกล้าไปเหยียบย่ำเข้าไปใกล้กับหมู่บ้านแม่หม้ายแห่งนั้นอีกเลย ส่วนทิดเชิดนั้นคงเข็ดไปจนตาย เรื่องของหมู่บ้านแม่หม้ายกลางป่าเขาดงลึก จึงกลายเป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาเท่านั้น จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ส่วนคนรุ่นหลังๆจะมีใครเชื่อหรือไม่นั้น ก็แล้วแต่ความเชื่อของใครของมันนั่นแหละ